สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอคราววันแบบ4นาทีก่อนอื่นผมอยากเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไม่รับผิดชอบเราไม่ใช่บริษัทการลงทุนบริษัทการเทรดหรือบริษัทคริปโตเคอเรนซีการอยู่กับพวกเรานั้นหมายความว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเต็มรูปแบบสำหรับสถานการณ์การเงินของคุณเองเอาล่ะมาดูโดยรวมแบบสั้นๆกันว่าอะไรคือคราววันและภารกิจของบริษัทเราคืออะไร ณจุดนี้คุณอาจจะเคยได้ยินชื่ออาลีบาบาณนวันนี้ผมจะใช้อาลีบาบาเป็นที่อ้างถึงเพื่อที่จะอธิบายว่าพวกเรากําลังทําอะไรผมก็จะอ้างอิงถึงบริษัทชื่อดังอื่นๆเช่นกันอย่างเช่น Uber และ b o o k i n g c o m เป็นต้นอะไรคือเป้าหมายหลักของแพลตฟอร์มทั้ง3นี้ธุรกิจ3อย่างที่แตกต่างเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาจําเป็นต้องมีลูกค้าดังนั้นพวกเขาจึงพยายามหาลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยหลากวิธี ยกตัวอย่างเช่นพวกเขาใช้ Google Ads และลงโฆษณาบนทีวีนิตยสารและบิลบอร์ดอย่างที่คุณคิดได้นั่นแหละว่าพวกเขาแต่ละบริษัทต่างก็ทุ่มเงินเพื่อหาลูกค้าแล้วลูกค้าทำอะไรให้บริษัทเหล่านี้ล่ะลูกค้านั้นได้รับแรงจูงใจจากโฆษณาและแพลตฟอร์มอาลีบาบาเพื่อที่จะซื้อสินค้าซึ่งหมายความว่าลูกค้าจะจ่ายเงินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบริษัทก็จะทำการส่งสินค้าไปยังลูกค้าและอาลีบาบาก็ได้ส่วนแบ่งเล็ก เมื่อลูกค้าสั่ง Uber ทาง Uber ก็จะได้เงินหากลูกค้าจองโรงแรมผ่าน Booking.com ทางแพลตฟอร์มเองก็จะได้ส่วนแบ่งนี่เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดซึ่งอธิบายได้ว่าระบบมันทำงานยังไงแพลตฟอร์มที่ถูกอ้างถึงนั้นเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงใหญ่ซึ่งบริหารได้อย่างราบรื่นและง่ายดายจุดนี้คือ Alib บาบาไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทสินค้าแต่อย่างใดพวกเขาก็เพียงแค่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นๆมาขายสินค้าของพวกเขา ซึ่งคล้ายกันกับ Uber อร์ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่ละคันและ b o o k i n g com ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ลูกค้าจองแต่อย่างใดดังนั้นสิ่งพื้นฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดนี้คือการอ้างถึงลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าและผู้ให้บริการตอนนี้เราก็ได้มาถึง c l o u d ์วันอะไรคือ c l o u d ์วันคลาวด์วันคืออุตสาหกรรมเครือข่ายที่ใช้กันตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างฝูงชนของพวกเราเองหรือพูดอีกอย่างก็คือเรากำลังสร้างฐานลูกค้า แล้วเราทำยังไงผ่านการตลาดเครือข่ายทำไมละ่ะเพราะมันคือวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงลูกค้าในขณะที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นทำเงินได้ที่คราววันนี้เราได้นำเสนอสินค้าและบริการอันหลากหลายเช่นเดียวกันเรามีเอเจนซี่การเดินทางที่น่าทึ่งของพวกเราเองซึ่งคล้ายคลึงกับ booking.com ซึ่งคุณสามารถจองโรงแรมและการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเองและได้ราคาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แต่คลาวด์วันนั้นมีมากกว่าแค่เอเจนซี่การเดินทางมันยังเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาอีกด้วยอย่างที่คุณทราบพื้นฐานการศึกษาที่โรงเรียนนั้นสร้างเงินได้ในขั้นพื้นฐานหากคุณต้องการหาเงินได้จริงๆคุณจําเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของเวลาและเงินลงทุนในการศึกษาและความรู้เพิ่มเติมนอกบรรยากาศโรงเรียนแบบทั่วไปอีกทั้งเรายังขอแนะนําระบบ f i l i a t e ของพวกเราที่มีชื่อว่า Affilo และแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์มันเป็นแพลตฟอร์มสําหรับการเล่นเกมจริงซึ่งให้บริการเกมยอดฮิตหลายเกมอย่างเช่น แบล็กแจ็คบาคาร่ารูเลตโปเกอรและอื่นๆอีกไม่นานนี้เราจะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของเราซึ่งมีชื่อว่า Mixter สำหรับการให้บริการเกมโซเชียลมีเดียเพิ่มเติมแพลตฟอร์มของพวกเราได้เสนอโอกาสสุดพิเศษให้กับลูกค้าเพื่อที่จะได้รับทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการไว้ในที่เดียวคุณสามารถจองโรงแรมได้ง่ายๆที่ออฟฟิศส่วนตัวของคุณเข้าส่วนโปรแกรมการศึกษาและเล่นเกมโดยทั้งหมดนี้สามารถทำผ่านคลาวด์วันได้ เพิ่มเติมคือกำไรที่เข้าคราววันนั้นทางคราววันจะไม่ได้รับเงินจํานวนเต็มกําไรนั้นจะกลับไปยังสิ่งที่เรียกว่าระบบคราววันรีวอร์ดระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผลประโยชน์แก่ลูกค้าและทําให้พวกเขาสนใจแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยๆคุณสามารถเก็บคราววันรีวอร์ดได้ซึ่งคล้ายๆกับไมล์หรือแต้ม หากคุณบินด้วยสายการบินคุณเก็บไมล์เมื่อคุณใช้โปรแกรมแคชแบ็กคุณสะสมแต้มซึ่งสามารถแลกได้ในภายหลังนี่คือสิ่งที่พวกเรากําลังทําในค l าวด์วันพวกเรากําลังใช้แพลตฟอร์มที่อ้างถึงที่ผ่านมานี้ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เป็นแบบแผนเพื่อสร้างบางสิ่งที่ใหญ่กว่าบริษัทของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่มีสินค้าและบริการเท่านั้นแต่ผลประโยชน์จริงๆสําหรับฐานลูกค้าของเรานั้นจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของพวกเขานี่คือคลาวด์วัน